สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า รัฐธรรมนูญแห่งสหพันธ์รัสเซีย ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญแห่งสหพันธ์รัสเซีย ได้รับการลงประชามติรับรอง เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม การออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของรัสเซียดังกล่าว มีผู้ไปใช้สิทธิ์จำนวน ห้าสิบแปดล้าน หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า คน หรือคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่จุดแปด ของผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ ซึ่งในจำนวนนี้ สามสิบสองล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันสามร้อย คน หรือคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบแปดจุดสี่ ออกเสียงเห็นชอบด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และมีผลใช้บังคับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา การประกาศใช้รัฐธรรมนูญของรัสเซียฉบับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นี้ ถือเป็นการเริ่มต้นของประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ของประเทศรัสเซีย รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ได้จัดวางรากฐานทางกฎหมายของประเทศ กำหนดให้ประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์รัสเซียเป็นประมุขของประเทศ ซึ่งทำให้ประธานาธิบดี ต้องอยู่ในฐานะที่จะต้องรับผิดชอบ ในการปกป้องรัฐธรรมนูญ สิทธิมนุษยชน สิทธิและเสรีภาพของพลเมือง รักษาไว้ซึ่งเอกราชอธิปไตยของชาติ และบูรณภาพทางดินแดนของประเทศ รวมทั้งวางหลักประกันให้องค์กรของรัฐที่ใช้อำนาจทุกองค์กร ปฏิบัติหน้าที่โดยร่วมมือและประสานงานกันอย่างเต็มกำลังความสามารถ รัฐธรรมนูญแห่งสหพันธ์รัสเซียแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกมีทั้งหมด เก้า หมวด ได้แก่หมวดหนึ่ง หลักการสำคัญของระบอบรัฐธรรมนูญ หมวดสอง สิทธิและเสรีภาพของบุคคลและพลเมือง หมวดสาม สหพันธ์รัสเซีย หมวดสี่ ประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์รัสเซีย หมวดห้า รัฐสภาแห่งสหพันธ์รัสเซีย หมวดหก รัฐบาลของสหพันธ์รัสเซีย หมวดเจ็ด ฝ่ายตุลาการ หมวดแปด การปกครองตนเองของท้องถิ่น หมวดเก้า การแก้ไขเพิ่มเติมและปรับปรุงรัฐธรรมนูญ ส่วนแรกนี้มี หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด มาตรา ส่วนที่สองเป็นบทสรุปและบทเฉพาะกาล ซึ่งมีทั้งหมด เก้า มาตรา รวมรัฐธรรมนูญทั้งฉบับก็มี หนึ่งร้อยสี่สิบหก มาตรา ท่านผู้ชมครับ หมวดหนึ่งหลักการสำคัญของรัฐธรรมนูญแห่งสหพันธ์รัสเซีย มีอยู่ สิบหก มาตรา ตัวอย่างเช่น มาตราหนึ่ง สหพันธ์รัสเซียหรือประเทศรัสเซีย มีการปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐ ที่ยึดมั่นในหลักนิติธรรมแห่งกฎหมาย ชื่อสหพันธ์รัสเซีย กับรัสเซีย ย่อมมีความหมายเดียวกัน มาตราสอง สิทธิและเสรีภาพของบุคคล ถือเป็นคุณค่าสูงสุด ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของรัฐ ที่จะให้การยอมรับเคารพและปกป้องสิทธิและเสรีภาพของบุคคลและของพลเมือง มาตราสาม ข้อหนึ่ง ความหลากหลายทางเชื้อชาติของประชาชน ของสหพันธ์รัสเซีย ถือเป็นพาหนะอันนำไปสู่อำนาจอธิปไตยของชาติ และเป็นที่มาของอำนาจเพียงอย่างเดียว ในสหพันธ์รัสเซีย ข้อสอง ประชาชนของสหพันธ์รัสเซียเป็นผู้ใช้อำนาจโดยตรง และโดยผ่านองค์กรของรัฐ รวมทั้งรัฐบาลท้องถิ่นปกครองตนเอง ข้อสาม การออกเสียงประชามติ และการเลือกตั้งที่เสรี ถือเป็นการใช้อำนาจสูงสุดโดยตรง ที่จะสะท้อนอำนาจของประชาชน ข้อสี่ ห้ามมิให้มีการรวมศูนย์อำนาจไว้ที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่เพียงผู้เดียว ในสหพันธ์รัสเซีย การยึดอำนาจหรือการแย่งชิงอำนาจโดยไม่เป็นไปตามวิถีทางแห่งกฎหมาย จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย มาตราสี่ ข้อหนึ่ง อำนาจอธิปไตยของสหพันธ์รัสเซียครอบคลุมทั้งทั่วทั้งอาณาเขตประเทศ ข้อสอง รัฐธรรมนูญแห่งสหพันธ์รัสเซียและกฎหมายสหพันธ์ ถือเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ ข้อสาม สหพันธ์รัสเซีย ดำรงไว้ซึ่งบูรณภาพแห่งดินแดน ที่ใครจะรุกล้ำมิได้ มาตราห้า ข้อหนึ่งสหพันธ์รัสเซียประกอบด้วยสาธารณรัฐ ดินแดนในปกครอง ภาค นคร ภาคและเขตนเขตปกครองตนเองซึ่งมีความเท่าเทียมกันภายใต้สหพันธ์รัสเซีย ข้อสอง สาธารณรัฐหรือหรือรัฐ มีรัฐธรรมนูญและสภานิติบัญญัติเป็นของตนเอง ดินแดนในปกครอง ภาค นคร ภาคและเขตปกครองตนเอง มีรัฐธรรมนูญและสภาเป็นของตนเอง ข้อสาม โครงสร้างทางอำนาจของสหพันธ์รัสเซีย อยู่บนพื้นฐานแห่งบูรณภาพทางดินแดนของประเทศ อำนาจรัฐเป็นระบบหนึ่งเดียวที่เป็นเอกภาพ ไม่ได้มีการจำกัดขอบเขตอำนาจระหว่างองค์กรของรัฐ ของสหพันธ์รัสเซียกับองค์กรของรัฐ ของทุกภาคส่วนที่ขึ้นตรงต่อสหพันธ์รัสเซีย รวมทั้งความเสมอภาคเท่าเทียมกัน และการเลือกตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตนเองของประชาชนชาวรัสเซีย ข้อ สี่ พลเมืองและทุกภาคส่วนของประเทศของสหพันธ์รัสเซีย มีความเสมอพันธ์ในความมีความเสมอกัน ในความสัมพันธ์ที่มีต่อองค์กรของรัฐทุกองค์กร มาตรา หก ข้อ หนึ่ง การได้มาและสิ้นสุดสัญชาติรัสเซีย ในสหพันธ์รัสเซียให้เป็นไปตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย ซึ่งต้องเสมอกันทุกคน ทั้งนี้ไม่ว่าสัญชาติรัสเซียดังกล่าวจะได้มาโดยวิธีการใดก็ตาม สอง พลเมืองทุกคนของสหพันธ์รัสเซีย ย่อมมีสิทธิและเสรีภาพในอาณาเขตดินแดน ขณะเดียวกันก็มีหน้าที่ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดโดยเท่าเทียมกัน ข้อ สาม การเพิกถอนสัญชาติรัสเซีย หรือการห้ามมิให้เปลี่ยนแปลงสัญชาติของบุคคล จะกระทำมิได้ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่า รัฐธรรมนูญแห่งสหพันธ์รัสเซียก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ